จากข้อที่แล้วเนาะก็มี บางส่วนที่ยังน่าสงสัยอยู่ที่ผมยังอธิบายไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือ ดอกจันไว้เนาะที่ระยะทาง ระยะทาง จาก t เท่ากับศูนย์เนี่ยไปจนถึง t เท่ากับสองเนี่ย ทำไมมันถึงได้กลายเป็น s สอง ลบกับ s ศูนย์ s เนี่ยเป็นการกระจัดมันสามารถแทนได้อย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งเป็นตำแหน่งตั้งแต่ จุด แรกก็คือ เอส ศูนย์ นั่นเองอันนี้เราให้เป็น เอส ศูนย์ เป็นตำแหน่งแรก ไปจนถึงตำแหน่งใดๆ ในที่นี้ก็คือ เอส สอง อยู่ในพิกัดเนาะพิกัดสักพิกัดหนึ่ง การจะหาว่า เอส ศูนย์ เนี่ยห่างกับ เอส สอง เท่าไหร่เนี่ย เราก็จะทำการ เอาระยะตรงนี้เนาะ แล้วก็ ลบกับระยะของ เอส ศูนย์ เองปึ๊บ เอาตัวนี้ลบตัวนี้ก็จะได้เป็นระยะของ เอ่อระหว่าง เอส สอง ถึง เอส ศูนย์ อ่ะแค่นี้เคลียร์ อ่ะแล้วคราวนี้ทำไมเราต้องแบ่งช่วงคิด ทำไมเรา เราจะหาจาก ที ศูนย์ ไปถึง ที สี่ ทำไมเราไม่เอา ที สี่ เอ้ยทำไมเราไม่เอา เอส สี่ ลบ เอส ศูนย์ ไปเลย มันทำไม่ได้เนื่องจาก อ่า จากความสัมพันธ์นะสมมุติอ่าความสัมพันธ์ถ้ายังจำกราฟของมันได้เนี่ย กราฟของ อ่าความเร็วเนาะ ความเร็วในเนี้ย เอ่อความเร็วในเนี้ยกราฟมันเป็นตัว t กำลังสองเนาะหมายความว่ามันเป็น รูปอ่าพาราโบลา มันน่าจะหน้าตาประมาณนี้สมมตินะสมมติผมวาดหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ตั้งแต่ ที ศูนย์ ไปจนถึง ที สอง เนี่ย อันนี้คือ t เท่ากับศูนย์ แล้วก็ t เท่ากับสองเนี่ย มันมี ช่วง ก็คือตรงนี้ t เท่ากับสองตรงนี้เนาะ t เท่ากับสอง แล้วก็มี t เท่ากับสี่ ถ้าเราจะหา พื้นที่ตรงนี้ที่เราต้องการพื้นที่สองส่วนนี้ถ้าผมแรงเงาสีใหม่แล้วกัน อ่าเป็นสีแดง เราต้องการพื้นที่สีแดงเนี่ย เวลาเราจะทำการ integrate เนี่ย เราไม่สามารถ integrate ตั้งแต่สี่ไปถึงศูนย์ได้เลย เราจะต้องทำการแบ่งช่วง เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะมีค่าบวกตรงนี้จะมีค่าลบ ถ้าเราทำการ integrate ปกติมันก็จะหักล้างกันแต่ถ้าเราต้องการพื้นที่ ทั้งหมดเนี่ย ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้คือระยะทาง เราจะต้องทำการแบ่งช่วงก็คือช่วงตั้งแต่ศูนย์ไปถึงสอง แล้วก็จากสองเนี่ยไปจนถึงสี่ อย่างนี้ถึงจะได้ค่าออกมาที่ถูกต้องหรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการเคลื่อนที่มี ทั้งไปแล้วก็กลับ ดูจากตอนแรกที่เราหามาได้ก็คือ เราจะเห็นว่าจากตอนแรกเนี่ยดูอันนี้แล้วกัน จะเห็นว่าจากตอนแรกเนี่ยที่ t t เท่ากับศูนย์เนี่ยสมมุติอนุภาคอยู่ตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่พอเวลาผ่านไปสองวิมันเคลื่อนที่ไปทางลบเนาะก็ให้ไปทางซ้ายแล้วกัน ลบสี่แสดงว่ามันเคลื่อนที่ไปแล้วสี่ทดไว้สี่ สี่ฟุต ลบสี่ฟุต อ่ะจากนั้นจากสี่ไปจากสองไปสี่เนี่ยมันเคลื่อนที่ไปอีกยี่สิบฟุต ยี่สิบเป็นเครื่องหมายบวกแสดงมันเคลื่อนที่ไปทางขวาอีกยี่สิบ อืมยี่สิบฟุต แสดงว่ามันเคลื่อนที่เพิ่มไปอีกยี่สิบ ไม่จำเป็นต้องสนเครื่องหมายเพราะว่ามันเป็นการวาดเป็นการคิดจากเอ่อภาพเลย ก็จบแล้วแสดงว่าจากศูนย์ไปถึงสี่เนี่ย เราเคลื่อนที่ไปทั้งหมดยี่สิบสี่ฟุต รวมกันยี่สิบสี่อ่าเท่านี้จบ น่าจะเคลียร์แล้วเนาะอ่ะถ้ามาสมมุติว่า สมมุตินะ จาก t t ศูนย์ไปจนถึง t ห้าสมมุติว่ามีการเคลื่อนที่อย่างนี้ปึ๊บอันนี้ อันนี้ t เท่ากับศูนย์แล้วกัน อันนี้ t เท่ากับหนึ่งมันเคลื่อนที่มานี้ t เท่ากับสองมานี่ อันนี้ t เท่ากับสองแล้วก็มานี้ t เท่ากับสามแล้วก็กลับไปฟืบอันนี้เป็น t เท่ากับห้า อ่ะถ้าเกิดการเคลื่อนที่อย่างนี้ แน่นอนว่าการกระจัดมันก็ต้องเป็นจากจุดแรกใช่ไหม t เท่ากับศูนย์ไปจนถึง t เท่ากับห้าก็คือนี่เลยสองช่อง ก็เป็นสองช่องเลย ให้เป็น สอง ยู แล้วกัน ให้เป็นก็คือสองช่อง แต่การเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ระยะทางจริงๆของมันเนี่ย <laughs> ไม่ใช่สองเลย มันเคลื่อนที่อะไรสี่ใช่ไหมอันนี้กะหกอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแล้วก็อันนี้หนึ่งสองสามสี่สี่โดยเราต้องแบ่งช่วงแบ่งแบ่งแบ่งตั้งแต่ t ศูนย์ไปหนึ่งหนึ่งไปสองสองไปสามแล้วก็สามไปห้าตามช่วง เพื่อที่จะให้มันได้ระยะทางที่ถูกต้องจริงๆ ไม่ใช่การกระจัด โดยปกติแล้วโจทย์ทั่วไปมันจะไม่ค่อยถามระยะทางหรอกส่วนใหญ่มันจะถามการกระจัดมากกว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ใช้ความเข้าใจระดับหนึ่งเลยอ่ะถ้าอย่างในตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่าแสดงว่าไอ้ตัว v เนี่ย เนี่ยมันมี v ตัวเนี้ย v เท่ากับศูนย์ตรงนี้ มีตรงนี้อีก แล้วก็มีตรงนี้ มันมี v เท่ากับศูนย์ สามที่ แสดงว่าตัว v มันน่าจะเป็นสมการหน้าตาอย่างนี้ก็คือมี t มี t ลบหนึ่งตัวหนึ่ง แล้วก็มี t ลบสอง แล้วก็มี t ลบสาม สมการขั้นต่ำน่าจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ หรืออาจจะมีต่ออีก อืม แล้วก็สามารถเดาสมการได้จากการดูกราฟรูปนี้นะ ประมาณนี้ ก็คือน่าจะได้ว่ามี v เนี่ยสาม มี v เท่ากับศูนย์เนี่ย สามจุด จากกราฟรูปนี้นะ ประมาณนี้ในการหาระยะทาง ส่วนใหญ่ปกติโจทย์จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่อันนี้หยิบสุ่มๆมาแล้วบังเอิญก็มาบังเอิญมาเจอก็เลยต้องมาอธิบายให้เคลียร์ อืม โอเค